สำหรับบูธ Honda ในงาน MOTOR EXPO ปี 2024 นี้นะคะ เราได้ขนรถมาเป็นกองทัพเลยค่ะ มีรถมากกว่า 10 รุ่นมาให้ทุกท่านได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะสำหรับรถที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น Honda HR-V eHEV ใหม่ เป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเนี่ยทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีมาก แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้าขับตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่เนี่ยด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเนี่ยสบายๆได้เลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ย Honda eHEV เราต้องการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ แล้วเปิดตัวด้วยราคาแนะนำรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียง 899,000 เท่านั้นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของได้โดยง่าย ปกติแล้วเนี่ย Honda eHEV ก็จะมีเป็นชุดแต่งก็คือจะเป็น Utility เสริมความอเนกประสงค์ แต่ครั้งนี้พิเศษมาพร้อมชุดแต่ง Mugen ชุดแต่ง Mugen ก็คือจะช่วยทำให้ภาพลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ tough ขึ้นเอาใจแฟนๆที่เป็น SUV อย่างแท้จริงนะ City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของเรา City เรามีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฮบริดและเป็นเทอร์โบที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นรุ่นซีดานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าโปรแกรม Double Smile เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง 2,800 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดอกเบี้ย 0%ก็ได้นะคะ
ครับงาน MOTOR EXPO ปีนี้นะครับ ปี 2024 นี้นะ MG เรามีไฮไลท์รถยนต์ 2 รุ่นด้วยกัน คือ IM6 แล้วก็ตัว Cyberster สีพิเศษ IM6 ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นอัจฉริยะนะครับ เราเรียกว่า Intelligent eSUV ออกแบบเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเน้นความสวยงาม คงความรถสปอร์ต ก็มีความโดดเด่นกันเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดเนี่ย 800 นิวตันเมตร แรงม้าเนี่ยมากกว่า 780 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยเรียกว่า 3.48 วินาทีเท่านั้นเอง ตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Cyberster สีพิเศษของเรา รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิดของความเป็นรถสปอร์ตของ MG นะครับนำ inspiration จาก MGB มา ตัวนี้เป็นสีพิเศษ สีเบจกับหลังคาแดงนะครับ สมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียง 3 วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ให้สมรรถนะที่การใช้งานเนี่ยมากกว่า 500 กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับเรายังมี New Year Super Deal นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 0%นะครับนาน 5 ปี พร้อมรับประกันนาน 3 ปี ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่ MOTOR EXPO นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศนะครับ
Today we bring a Nissan Serena in our booth. So this is our highlight in our booth. So this vehicle is very suitable for Thai families to accommodate for the 7 passengers and also 13 different type of the seat. So please come to our booth and try to test drive our vehicle. So that's the main highlight. So thank you very much and ขอบคุณครับ
งาน Motor Expo ปีนี้นะครับเราก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Mazda CX-5 ใหม่นะครับซึ่งเป็นรถ crossover อเนกประสงค์นะครับ 5 ที่นั่งนะครับเป็น CSUV นะครับที่เราปรับโฉมใหม่ CX-5 ใหม่เนี่ยเรามีการปรับในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปเพิ่มนะครับมีการปรับช่วงล่างใหม่นะครับยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ Skyactiv 2.0 ลิตรเบนซิน และก็ Skyactiv 2.2 Turbo Diesel นอกจากการปรับอุปกรณ์และเทคโนโลยีเราก็มีการปรับราคานะครับเพื่อให้เป็นเจ้าของได้มากขึ้นนะครับพร้อมกับแคมเปญต่างๆ ที่มีให้เลือกมากมายนะครับโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ1,200,000 บาทนะครับในส่วนของ BT50 ใหม่นะครับปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการนำเสนอเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับและก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 ลิตรนะครับดีเซลเทอร์โบเช่นกันนะครับก็เป็น BT50 ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับมาชมนะครับที่บูธแล้วก็ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับ